อ้าวพี่มารับมังกร หนักไหมอ่ะ หนักไหมอ่ะ มังกรมาแล้ว มังกรจำพี่ได้ไหม
ฮัลโหลค่ะ
พี่ไม่สบายเลยไม่ได้ไปหา
ใช่พอมาถึงหอประชุมแล้วเลี้ยวขวามาหมู่บ้าน
โอ้โห แก้มแดงเลย
<laughs>
แก้มแดงเลย
เอ๊ะแห้งจะเอารถไหม บ๊ายบาย
ปู่เป็นคนทำเปื้อน
นี่ใครอุ้มเนี่ย มังกรอุ้ย เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย เออ อืม
จำได้ไหมเล่า
ฮะ
จำได้แล้วยิ้มจังเลย
สวัสดีค่ะ นางมากลับไปแล้วไปตรงไฟแดง สวัสดีค่ะ
ดีค่ะเลยลูกดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เร็ว เร็วเร็วลูกเร็ว
ชอบครับสวัสดีค่ะ จำได้ โอ้ ค่ะไปบอกเขาไว้ค่ะ
จะอุ้มไหวไหมอุ้มเป็น
เวลาคืนแล แม่โมโหใครมาหรือเป็นตาให้ลูกแข็งแกร่ง ลูกขอปูขอปลา เป็นงาน มาแรง
มีลูกก่อน
มาทำอะไรกันคะเงินเดือนก็ออกไปแล้วเมื่อวันที่16อะค่ะ
นี่ <laughs> ไม่ไหวละ
ก็น้ำมันหมูแดง พรวันเกิดให้เจ๊จ้า
วันเกิดใครแล้ว
เกิดเจ๊นกน้อยจ้า
เหรอใครเป็นคนจำได้เห็นจำกันแม่นดีจังเลย Happy birthday to you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลย ก็ผ่านมาทุกปีทุกปีอ๋อมีด้วยเหรอ
โอ้มีสับไพรด้วย
Happy birthday to me ย่นอายุลงมาให้ ขอบคุณค่ะ ไม่หวยเขาออกเลขนี้เขาเลยย่นอายุลงมาให้
โอ
ข้อบคุณค่ะ
อย่าลืมนะ
ขอบคุณค่ะ
แข็งแรงอยู่กับลูกน้องไปนานๆ
สาธุค่ะ เอาสองขวดเลยเหรอคะ เอาอันนู้นขวดช่วยกันนะคะ
แรงแข็งแรง
ค่ะขอบคุณมากมาอวยพรขอบคุณมากค่ะ
เจครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ขอบคุณค่ะ เขาบอกให้เจ๊ร่ำรวย มีตังค์เยอะๆ จะได้แจกเยอะๆ ถูกใจไหมคะ ขอบคุณก็หน่อย ขอบคุณก็หน่อยอาลิมาไปไหนลูกลิมา
โอ้โห
ลิมากับน้องมาช่วยกันแจก
อื ม
โบนัสหน่อยลูก
ซองเยอะ โอ้โหชอบเลยลูก
ชอบได้
เอากางแขนกาง
ชอบชอบ
ชอบมากดนตรีนี่เนาะ
แขน ห่างกันแตะไหล่แตะไหล่
ชอบ
ชอบจังเลยลูก
ไม่ใช่ยืนอยู่ท่าเดิมมาแตะไหล่จะได้ห่างๆก่อนอะไป น้องจันเจ้าส่งให้พี่ลิมาทีละซองเดินเข้าไปลูก วันนี้มีผู้จัดการในอนาคต นู่นเรียงแถวมาลูก
เออ
อ่ะแจก เข้าซอยเลี้ยวซอยลูก
เอาที่หนึ่งอุ้ม เกล
เกลกินอะไรอ่ะ
กินมือเลยอยู่คนเดียวเลย
กินมือแล้ว
เกลกิน
อ่า
ไปทางนั้นไปซอยนู้นไปซอยนู้น
ซอยนู้นเลยลูก ซอยนู้นเลย
มีหลายซอย
มีหลายซอยนะ
รับค่ะ
อ๋อ
โอ
ใครที่อยู่ณที่นี้อย่าแห้งมา
้ เยอะอย่างนี้
เอาไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
อย่าแห้ง
ขอบคุณค่ะ
เมย์ครับ
ก็รับแล้วเหรอลูก
อ้าวยังไม่ได้รับกันเลยลูก
ก็ขอบคุณครับกัน
นี่มา
มันย้อนแสง
อ่ะ
กับน้อง
อ้าวมาอีกจองหนึ่งมาให้น้อง
ยืนกับน้องนี่
เอาเดี๋ยวอาตา
ได้ซองแล้ว
จองแล้ว
เดี๋ยว
จองแล้ว
จะแห้งรับไปยัง
อยู่บนบ้านลงมาเลย
ไม่ได้เลย
ค่ะ
ยังไม่ได้เลยเอากลับบ้านได้
ไปเอาไปอยู่ในวงเร็ว อ่ะพ่อเปาอย่าเมย์จะไปแย่งกับแม่ออฟ อยู่ในรถสองใบก็จะไปเอาหมดเลย
ขนมคนละชิ้นมาเข้าแถวมา ขนมได้ตังค์อีกอ่ะ เนี่ยยังมีอีกยังมีอีก
มีคนหนึ่งอ่ะได้เป็นปึกมันปึกปึก
กูรอได้เป็นปึกเลยใช่ไหม รอ
โอ้
ยังไม่ได้ตังค์ว่าทำไมถึงไม่ไป ยกเว้นคุณประดิษฐ์คนเดียว
ใครไม่แบ่งทุเรียนได้นะเอาเค้กกิน
ให้
ไม่พอ
เอาเลยพี่บอกไปเลย เอาไปสิเอาคุณน้อยได้ยัง เอาเขาได้ตังค์ไปกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ อุ้ยแม่
โหพี่เบลขายดีมาก
เดี๋ยวชิ้นนี้ป้ากินไปแล้ว
ไปคุณกุ้งหน่อยก็จะไปคุยกับพี่ดิดไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยว ปูต้องมาเช็ดให้ย่า เอาเลย
ห้ามใช้มือเช็ดห้ามใช้มือเช็ดห้ามใช้มือเช็ด
ไม่เกี่ยว ปูมาเช็ดเดี๋ยวนี้
เป็นหวัดอยู่เลย
เออ
ไม่เป็นไรแล้วใจเย็นๆ
ฟันด้วยค่ะฟัน
สื่อสารถูกใช่ไหม
เลียไม่ถึงบัวมาเช็ดเดี๋ยวนี้ ให้ทำยังไงเช็ดยังไง
ห้ามใช้มือ พอบอกห้ามใช้มือปู่ใช้เท้าเลย
เข้าใจถูกใช่ไหมไม่เช็ดให้
ไม่ใช่ เขาให้ปู่เอาแก้มมาเช็ด ปู่ก็มาถูใหญ่เลย
เดี๋ยวไปเรียนป.1 ใหม่งั้นไม่ค่อยเข้าใจ
โอ้ยแม่ ปู่เป็นคนทำเพื่อน
เออ
เลยใครยังไม่ได้มารับประทานเชิญค่ะ
ต้องไม่เห็นแม่
ปู่มาทำให้ที ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะพรุ่งนี้ทำงานปกตินะคะ ไม่ใช่วันหยุดนะคะจะเลิกนะคะ
เอ๊ะ อยู่กับใครเนี่ยฮะ อยู่กับใครครับ
แม่เมย์พี่โน
แม่เมย์เหมือนกันเลย
ก่อน
ว่า
ขอบคุณครับ
<laughs>
ยาเล่นอะไรมา
เดี๋ยวโทรศัพท์ใครอ่ะ
ยาเล่นอะไรมา
เอ๊ะ มอง
ก่อนใช่ย่าไหมเนี่ย เล่นอะไรก่อนใช่ย่าไหม แกที่บ้าน พี่เกลบอกใช่ย่าหรือเปล่า